ว้าว ซงฮเยคโย คอนเฟิร์มเล่นซีรีส์เรื่องใหม่ ประกบคู่พระเอกรุ่นน้องคนนี้ มีซีรีส์ให้ดูไม่ขาดเลยค่ะ สำหรับนางเอกซุปตาร์สาวซงฮเยคโย ที่ล่าสุดนี้ได้คอนเฟิร์มรับเล่นซีรีส์เรื่องใหม่ อย่าง The Glory ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องอย่างอีโดฮยอน และจะเริ่มถ่ายทำมกราคม สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเรื่องนี้เป็น Original Series ของ Netflix มีทั้งหมด แปด ตอน เรื่องนี้คือผลงานนักเขียน คิมอึนซุก จากซีรีส์ Secret Garden ซีรีส์ Descendants of the Sun ซีรีส์ Goblin และซีรีส์ The King Eternal Monarch ผู้กำกับจากผลงานของซีรีส์ Record of Youth ซีรีส์ Secret Forest ซีซั่นหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งกลายเป็นครูของลูกชายที่ทำร้ายเธอ เรื่องราวการแก้แค้นจึงได้เริ่มต้นขึ้น